ท้อขายเพลงไม่ผ่าน สิบเอ็ด ปี เผยเส้นทางชีวิต ครูสลา พอดังแล้วยังใช้ชีวิตติดดิน อย่ามองคนประสบความสำเร็จด้วยสายตาที่อิจฉา เพราะกว่าจะถึงวันนี้ที่คว้าชัย ก็เคยล้มแทบท้ออย่างครูสลาคุณวุฒิ ครูเพลงชื่อดัง เคยท้อขายเพลงไม่ผ่านนานถึง สิบเอ็ด ปี จนอยากหยุดแต่งเพลง ครูสลาเล่าให้ฟังว่า สิบเอ็ด ปี เราส่งทุกเดือนทุกเดือนไม่ผ่าน เกือบจะเลิกละ จนปี สองห้าสามหก แล้วตอนนั้นแม่ไม่สบาย เราก็เลยคิดว่าจะแต่งเพลงเพื่อเอามารักษาแม่ พาแม่มาโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ยังเป็นครูครับ เส้นทางครูก็ไปเรื่อยๆครับ เป็นครูน้อยแล้วเราก็ไปสอนเพื่อเป็นครูใหญ่ จนที่สุดแต่งมาแปดเพลง แล้วแม่ก็จากไปจนหลายเดือนต่อมา คุณเปิ้ลเรดิโอ โทรติดต่อกลับมาว่าอยากได้เพลงให้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ซึ้งแล้วคำสัญญา แต่ก็ไม่ได้ดัง เป็นเพลงกลางๆ เอาไปใส่อัลบั้ม ครูเขาก็ดูจะมีแววเลยมาขอไปอีก เราเลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของครูด้วย เสมือนแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในพื้นที่ของการเขียนเพลงต่อมาก็ได้มาร่วมงานกับพี่เอชัยยา เพลงกระทงหลงทาง และก็ไม้พิรมพร เพลงยาใจคนจน ครูสลา จุดมุ่งหมายจริงๆคืออยากเป็นครู เลยเข้าเรียนวิทยาลัยครูอุบล ทุกวันนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล พอจบก็ไปสอบบรรจุครู ไม่กล้าคิดเลยครับว่าจะเป็นครูทางด้านร้องเพลงเพราะว่าเรื่องการแต่งเพลงร้องเพลงเป็นเรื่องที่ใจเรารักเฉยๆ แต่เป้าหมายเราคือการที่เราได้เป็นครูมุ่งไปตรงนั้น ไปบรรจุเราก็สอนทุกวิชาครับ เพราะเป็นโรงเรียนประถมเราต้องสอนทุกวิชาครูสลาเล่าให้ฟังต่อว่ามีเรื่องบังเอิญตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาแล้ว ก่อนจะเรียนจบมาบรรจุสอบเป็นครู ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนตั้งวงดนตรีเล็กๆ แต่งเพลงเอง แล้วก็ช่วงนั้นแต่งเองอยู่สิบกว่าเพลงเพื่อนก็ยุมาให้นักร้องอัดแผ่นดีกว่า แล้วตอนนั้นก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ทุ่งศรีเมืองอุบล อาจารย์ชายเมืองสิงห์ อาจารย์ลุงเพชรแหลมสิงห์ เพื่อนก็บอกว่าเอาไปให้นักร้องเลย เพื่อได้อัดเป็นแผ่น เราบุกเข้าไปยื่นกระดาษม้วนๆให้ท่าน อาจารย์ท่านก็คุยด้วยเป็นอย่างดี ท่านจิตใจดีมาก ท่านก็บอกว่าถ้าหนูแต่งก็ไปร้องปากเปล่ามา แล้วท่านก็ให้ที่อยู่เราไว้ เราก็คิดว่าคงไม่ผ่าน เลยไปสอบบรรจุครูเราต้องไม่เอาตัวเองไปเป็นอุปสรรค เราต้องหลีกทางให้คนที่เขาพร้อมกว่าเรามาทำหน้าที่ของสังคม ก็ยื่นใบลาออก ปี สอง ห้าสี่สาม เลยมาทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มตัว และเพื่อไม่ให้บกพร่องอีกที่หนึ่งด้วย และถึงแม้ทุกวันนี้ ครูสลาคุณวุฒิจะเป็นครูเพลงชื่อดังแล้ว แต่ก็ยังคงเลือกที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย และติดดินเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เช่นเดียวกับรถคันโปรดของครูสลาคุณวุฒิก็ยังเลือกที่จะขับรถคันเดิม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีให้กับคนที่มีฝัน และกำลังเดินตามฝันให้เป็นจริง ไม่ว่าจะเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายขนาดไหน ก็จะต้องมีวันเป็นของเราเช่นเดียวกับครูสลาคุณวุฒิ